ที่เราจะพูดกันถึงอานาปานสติภาวนา ก็อยากจะขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำที่เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรม เพื่อความเข้าใจให้ตรงกันนะคะ คำที่เรามักจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรม ก็มีอยู่3คำด้วยกัน คือเรียกต่างๆกันนะคะ3คำด้วยกัน มีคำว่าสมาธิภาวนา กรรมฐาน และก็จิตภาวนา เหมือนอย่างเมื่อเวลา ออกจากบ้านจะมาที่นี่ ก็อาจจะมี ผู้ถามว่าไปไหนไปทำอะไร ถ้าเป็นคำกลางที่สุดก็คือมาปฏิบัติธรรม ทีนี้มาปฏิบัติธรรมมาทำอะไร บางท่านก็จะบอกว่าไปทำสมาธิภาวนา บางท่านก็บอกว่าไปทำกรรมฐาน บางท่านก็บอกว่าไปทำจิตภาวนา ก็อยากจะชี้แจงคำทั้งสามนี้ว่ามันมีความเหมือนกัน หรือว่ามันต่างกันนะคะ สมาธิภาวนา ก่อนอื่นขอพูดคำว่าสมาธิก่อน อย่างมาปฏิบัติธรรมก็คือมาทำสมาธิ มาทำอะไรในการมาทำสมาธิ ก็คือมากำหนดใจ มาฝึกอบรมใจ ที่มันวิ่ง ที่มันสับสน วุ่นวาย อยู่ด้วยความคิดต่างๆ ความรู้สึกต่างๆ ความจำได้หมายมั่นต่างๆ ทั้งอดีต ที่ผ่านมาแล้ว ความกังวลถึงอนาคตเป็นต้นนะคะ จิตเมื่อจิตมันวุ่นวาย มันก็ไม่มีความมั่นคง ไม่มีความหนักแน่น บางท่านที่สำนึกในความสำคัญของเรื่องนี้ ก็จะมาหาวิธีที่จะทำอย่างไรถึงจะทำให้ใจที่มันวุ่นวายระส่ำระสายนั้น มันนิ่ง มันหยุด แล้วก็มีความมั่นคงหนักแน่น ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าหากว่าจิตวุ่นวายระส่ำระสายอยู่เรื่อย มันก็ไม่มีกำลัง มันเป็นจิตที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหนื่อย ทำอะไรไม่ได้นาน ไม่ใช่เหนื่อยกาย แต่มันเหนื่อยใจ และมันเหนื่อยซะยิ่งกว่าเหนื่อยกาย ฉะนั้น ก็มองเห็นว่าการทำสมาธิ คงจะช่วยที่จะดึงจิตที่วุ่นวายอยู่กับสิ่งต่างๆดังกล่าวแล้วให้มันหยุดนิ่งลง นี่ก็คือความหมายของการทำสมาธิก็เพื่อมาให้จิตตั้งมั่น มีความหนักแน่นมั่นคง ไม่ซัดส่ายไปตามอารมณ์ของความคิดความรู้สึกต่างๆนะคะ ทีนี้สมาธิภาวนาคืออะไร ภาวนาก็คือการทำให้เจริญ ทำให้ความตั้งมั่นแน่วแน่ในใจนั้นมีความก้าวหน้า ไม่หยุดยั้งอยู่แต่เพียงเบื้องต้น สมาธิภาวนาก็หมายถึงการฝึกอบรมใจ ให้สงบแน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน ด้วยความคิด ด้วยความรู้สึก ด้วยอารมณ์ต่างๆ จนจิตนั้นมีความนิ่ง คือนิ่ง ไม่หวั่นไหวด้วยสิ่งที่มากระทบง่ายๆ แล้วก็มีความตั้งมั่น มีความหนักแน่น มีความสงบ มีความเยือกเย็นผ่องใส มันเยือกเย็นผ่องใสอยู่ในใจ เพราะใจนั้นไม่มีอะไรมารบกวน ไม่มีความรู้สึกชอบไม่ชอบ ไม่มีความรู้สึกชิงชัง ไม่มีความรู้สึกนิยมยินดีตื่นเต้น แล้วก็ไม่มีความรู้สึกคิดอยากได้โน่นได้นี่ หรือคิดโกรธคิดเกลียด คิดวนเวียนอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นี่หมายความถึงว่ามันสงบ แล้วมันก็เยือกเย็น แล้วมันก็ผ่องใส เหมือนกับในวันที่ท้องฟ้าอากาศดี ฝนก็ไม่ตก พระอาทิตย์ก็ไม่ฉายแสงแรง มันมีแสงสว่าง แต่ในแสงสว่างนั้นมีความเย็น มีความสบาย นี่เปรียบกับภายนอกนะคะ ภายในก็มีความรู้สึกอย่างนั้น แต่มันดียิ่งกว่า แม้ข้างนอกจะร้อนเพียงใด ฝนจะตกเปียกแฉะ หรืออากาศจะหนาวจนกระทั่งกายสั่นสะท้าน แต่ใจไม่สั่นเลย ใจมันนิ่ง มันสงบ มันเยือกเย็น มันผ่องใส เพราะมันได้ฝึกอบรมสมาธิภาวนา จนกระทั่งมันชัดเจน ว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งข้างนอกที่เกิดขึ้น เป็นธรรมดาอย่างนั้นเอง ทีนี้การปฏิบัติสมาธิภาวนา ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการทำสมถภาวนา สอเสือมอม้าถอถุง สมถภาวนา สมถภาวนาก็หมายความว่าการฝึกอบรมจิตให้สงบ อยู่กับความสงบเฉยๆ สงบเฉยๆก่อน ยังไม่ต้องไปใคร่ครวญในธรรม ยังไม่ต้องศึกษาอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรทั้งนั้น เอาแต่จิตคือกำหนดจิตที่ซัดสายวุ่นวายให้สงบให้นิ่งซะก่อน เอาให้มันนิ่งให้มันเฉย ให้มันมั่นคงให้มันหนักแน่น วิธีที่จะฝึกอบรมจิตให้สงบก็ด้วยการกำหนดจิต คือกำหนดสติกำหนดความรู้สึก ให้จดจ่อแน่วแน่อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือเอาจิตผูกไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นี่พูดตามสมมุติหรือว่าอุปมานะคะ ผูกมันไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนจิตตั้งมั่นสงบแน่วแน่ เหมือนอย่างที่บางที บางท่านก็ใช้วิธีที่เรียกว่าเพ่งกสิณ มีแผ่นสี่เหลี่ยมมาแผ่นหนึ่งแล้วก็เขียนเป็นวงกลมแล้วก็ทำสีแดงแล้วใจก็จ้องจิตก็จดจ่อเพ่งดูอยู่ที่แผ่นกสิณนั้น นี่ก็เรียกว่าเอาจิตจดจ่ออยู่ที่นั่นหรือง่ายๆอาจจะจุดเทียนขึ้นมาสักเล่มหนึ่งแล้วจิตก็เพ่งจดจ่ออยู่ที่เปลวเทียนที่แสงเทียนพอจิตมันจะวอกแวกออกไปก็ดึงมันให้มาจดจ่ออยู่ที่นั่น หรือ มองดูดอกบัว นั่งอยู่ที่ตรงริมขอบสระบัว กำหนดเอาดอกบัวสักดอกหนึ่งจะเป็นดอกบัวตูมบานหรือกำลังจะเน่าร่วงก็ตาม กำหนดจิตเพ่งอยู่ที่ดอกบัวดอกนั้นแต่ดอกเดียว นี่คือคำอธิบายที่บอกว่ากำหนดจิตจดจ่อแน่วแน่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะนานเท่าไหร่ ก็สุดแล้วแต่ ว่าจะสามารถทำให้จิตสงบได้หรือยัง เพราะฉะนั้นเรากำหนดจดจ่ออยู่อย่างนี้อย่างนั้นจนจิตสงบ ไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกนึกคิดเข้ามารบกวนได้ และความสงบนั้นก็มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนรู้สึกตั้งมั่น ตั้งมั่นเหมือนกับเสาคอนกรีตได้ก็ยิ่งดีนะคะ นี่ก็ เป็น <coughs> การทำสมาธิภาวนาที่บอกว่าต้องเริ่มต้นด้วยการทำความสงบซะก่อนคือทำให้ใจสงบซะก่อน และใจที่สงบนี้เราเรียกว่าเป็นการปฏิบัติที่ชื่อว่าสมถภาวนา ทีนี้พอจิตสงบแล้ว สงบนิ่งมีอารมณ์สงบนิ่งแล้ว ก็ต้องต่อด้วยการใช้จิตที่สงบนิ่งนั้น ฝึกอบรมปัญญา ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ตามสัจธรรม หรือตามที่เป็นจริง ด้วย วิปัสสนาภาวนา วิปัสสนาก็แปลว่าทำให้แจ้ง คำว่าวิปัสสนาภาวนาหมายความว่าทำให้แจ้ง สมถภาวนาทำให้สงบ ทีนี้พอสงบแล้วก็ใช้พื้นจิตที่สงบนั้น ฝึกอบรมปัญญาด้วยการใคร่ครวญธรรมเช่นเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา จนจิตมันค่อยๆสัมผัส กับความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น ยิ่งชัดเท่าใดก็หมายความว่าปัญญาภายในกำลังเพิ่มพูนขึ้นทีละน้อยละน้อยละน้อย แล้วก็ใคร่ครวญไปเรื่อยไม่หยุดยั้งวันหนึ่งก็จะเห็นจนถึงที่สุดตามที่เป็นจริง ตามที่เป็นจริงของอะไร ตามที่เป็นจริงของธรรมชาติ ไม่ใช่ตามที่เป็นจริงตามใจของเรานะคะ หรือตามใจของใครไม่ใช่ แต่ตามที่เป็นจริงของธรรมชาติ ถ้าเราจะใช้คำภาษาอังกฤษ เราก็จะบอกว่า as it be as it be ไม่ใช่ as it is ถ้า as it is นั่นหมายความว่า เราคิดมันเป็นอย่างนั้น หรือว่าเขาคิด หรือว่าท่านคิด ที่คิดว่าเป็นอย่างนั้นก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นตามทิฏฐิของคนนั้น เราพูดกันเรื่องทิฏฐิเมื่อวานนี้แล้วนะคะ <coughs> ตามทิฏฐิของคนนั้น แต่ถ้าหากว่าตามความเป็นจริงเนี่ย as it be มันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันจะไม่เปลี่ยนเป็นอื่น นั่นก็คือความไม่เที่ยง ความตั้งอยู่ไม่ได้ ความทนอยู่ไม่ได้ ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นี่มันเป็นธรรมชาติที่ธรรมชาติบอกว่าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดกับ ฝรั่งเราจะบอกว่า as it be การที่เราจะดูว่าวิปัสสนาเพื่อจะใคร่ครวญทำอย่างไรต้องดูจนเห็นว่า as it be not as it is เพราะว่าจาก verb to be มันกระจายออกไปได้เป็น I ก็ am you are we are they are he is she is มันออกไปได้ตั้งหลายอย่างหลายกระแส แต่ถ้า as it be นี่คือหมายถึงรากเหง้า หรือว่าความเป็นจริงตามธรรมชาติ มันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไม่มีเปลี่ยนแปลงเป็นอื่น อันนี้ก็เรียกว่าเราทำสติเราทำสมาธิภาวนา <coughs> ด้วยการ <coughs> ที่กำหนดจิตให้สงบ <coughs> เพื่อประโยชน์ที่จะทำวิปัสสนาภาวนา คือฝึกอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นต่อไป ไม่หยุดเพียงแค่นั้นนะคะ ถ้าหากว่าผู้ใดฝึกปฏิบัติสมาธิภาวนา แล้วก็หยุดแค่ความสงบ ท่านก็บอกว่าเหมือนกับการปฏิบัติในลักษณะหินทับหญ้า เคยได้ยินนะใช่ไหมคะ เมื่อเราเอาก้อนหินแผ่นหินไปวางที่หญ้าตรงใดตรงหนึ่ง หญ้าตรงนั้นก็ไม่มีโอกาสจะงอกงาม แต่มันไม่ได้ตายนะคะ มันก็ยังอยู่ใต้แผ่นหินนั่นแหละ แต่ว่ามองดูเหมือนกับว่ามันไม่งอก นั่นก็คือถ้าหากว่ากำหนดจิตให้สงบอยู่ด้วยเพียงความสงบ เพราะว่าเพ่งจิตกำหนดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็สงบ เพราะควบคุมบังคับมันไว้ เหมือนกับเด็กดื้อ เกเร และผู้ใหญ่ก็สั่งว่านั่งอยู่ตรงนี้นะ ลุกไม่ได้ ถ้าลุกเมื่อไหร่จะตี มีไม้เรียนกับมีไม้เรียวกำกับอยู่ เด็กก็กลัว กลัวไม้เรียวอันนั้น แต่ในใจน่ะดิ้นรน ไม่ได้นึกว่าจะยอมเชื่อฟัง พอผู้ใหญ่ไปไม้เรียวหักหายไปก็ลุกขึ้นกระโดดโลดเต้นใหม่ นี่ก็หมายถึงลักษณะของการทำสมาธิภาวนา ด้วยการกำหนดจิตให้อยู่เพียงความสงบ มันก็แค่นั้นเอง แต่เมื่อยกแผ่นหินนั้นออกเมื่อใด หญ้ามันก็งอกขึ้นมาอีก คือไอ้ความดิ้นรนกระวนกระวายของจิตที่ซัดสายด้วยความคิดความรู้สึกอารมณ์ต่างๆ มันก็เป็นไปอย่างเดิม เคยโกรธเคยโลภเคยหลงอย่างไร ก็เป็นอย่างนั้น เคยชอบเคยเกลียดเคยไม่ถูกใจอย่างไร ก็เป็นอย่างนั้น พอมีอะไรมากระทบเข้า ก็วิ่งบุ่นไปกับมันอีก เพราะฉะนั้นเพียงแค่สมถภาวนา หรือเพียงแค่การทำความสงบให้เกิดขึ้นแก่จิต ยังไม่ใช่การปฏิบัติถึงที่สุด โปรดจำด้วยนะคะ โปรดเข้าใจด้วย ยังไม่ใช่การปฏิบัติถึงที่สุด และก็ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของการปฏิบัติสมาธิภาวนา เราจะต้องต่อด้วยการ ปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา คือฝึกอบรมปัญญาให้เกิดความรู้ ความเข้าใจตามที่เป็นจริง คือตามที่เป็นจริงของธรรมชาติ นี่ก็คือความหมายของสมาธิภาวนา ทีนี้กรรมฐาน คำที่สอง กรรมฐาน ก็หมายความว่ากรรมก็คือการกระทำ ฐานก็คือที่ตั้ง ฉะนั้นการกรรมฐานก็คือการฝึกอบรมใจ ให้เป็นที่ตั้งแห่งการงาน การฝึกอบรมใจให้เป็นที่ตั้งแห่งการงาน แห่งการงานอะไร ก็คือการงานทางจิต ให้จิตมันรู้จักสงบ เพราะรู้แล้วว่าความดิ้นรนระส่ำระสายวุ่นวาย ไม่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตเลย มันทำให้ชีวิตนี้ เหน็ดเหนื่อย อ่อนเปลี้ย เสียพลัง แล้วยังสูญเสียพลังในการทำงาน งานทางโลกก็เสีย ทำไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้น จึงมาฝึกอบรมใจให้เป็นที่ตั้งแห่งการงาน ซึ่งใจที่จะเป็นที่ตั้งแห่งการงานได้ ก็คือใจที่สงบ ที่ตั้งมั่น ที่นิ่ง แล้วก็มีความเยือกเย็นผ่องใส เพราะเป็นใจที่มีกำลัง ก็มาทำให้มันสงบก่อน ด้วยวิธีไหน ก็ด้วยวิธีสมถกรรมฐาน ซึ่งแปลว่าอุบายสงบใจก็คือการทำความสงบใจเพียงแต่เปลี่ยนคำพูดซะหน่อย สมถกรรมฐาน ก็มีความหมายเช่นเดียวกับสมถภาวนาที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ เพียงแต่เขาเปลี่ยนชื่อเรียก แต่ความหมายนั้นเหมือนกัน คืออุบายของการทำใจให้สงบด้วยการเอาจิตเพ่งจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนจิตที่สับสนซัดส่ายนิ่ง แล้วก็อยู่ด้วยความสงบเยือกเย็นผ่องใส ก็เรียกว่าต้องเริ่มต้นด้วยสมถกรรมฐานคือการทำใจให้สงบเหมือนกัน พอใจสงบแล้วก็ต่อด้วยวิปัสสนากรรมฐาน นั่นก็คือ อุบายเรืองปัญญาคือใช้จิตที่สงบนั้นพัฒนาปัญญาให้เกิดขึ้น และปัญญาในที่นี้ก็หมายถึงปัญญาข้างใน ปัญญาภายใน อย่างปัญญาภายนอก คือมันสมองที่เรามี IQ สูง IQ ต่ำ นั่นหมายถึง intelligence แต่ปัญญาภายในในที่นี้หมายถึง wisdom เราพัฒนา wisdom คือปัญญาข้างในให้เกิดขึ้นทีละน้อยละน้อยละน้อยจนวันหนึ่งมันเป็น intuitive wisdom คือเป็นปัญญาที่เป็นญาณ ยอหญิงสระอา นอคุณเป็นญาณ ญาณทัศนะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวิปัสสนากรรมฐานก็คืออุบายเรืองปัญญาก็เช่นเดียวกัน เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเรียก ทีนี้คำที่สามคือคำว่าจิตตภาวนา คำนี้เป็นคำที่ อาจจะเรียกว่าใช้กันไม่นานเกินไปนัก คำว่าสมาธิภาวนาหรือคำว่ากรรมฐานเป็นคำที่ผู้ปฏิบัติธรรมคุ้นเคยมานาน และพอต่อมาก็เดี๋ยวนี้มักจะหันมาใช้คำว่าจิตภาวนาคือมันก็มีมาอยู่นานแต่ว่าเพิ่งจะมาพูดกันหรือว่าเรียกใช้กันในระยะไม่นานนักนี้บ่อย จิตภาวนาเพราะความหมายของมันตรงตัว ก็คือการฝึกอบรมจิตให้เจริญ จิตภาวนาก็คือการฝึกอบรมจิตให้เจริญตรงตัวทีเดียว ด้วยวิธีของสมถภาวนาแล้วก็วิปัสสนาภาวนาเช่นเดียวกัน พูดง่ายๆว่าถ้าจะมาอบรมจิตให้เจริญก็ต้องเริ่มต้นด้วยการฝึกจิต ให้มันสงบ นิ่งมั่นคงเยือกเย็นผ่องใส แล้วก็พัฒนาปัญญาให้เกิดขึ้น ด้วยการใคร่ครวญธรรมด้วยวิปัสสนาภาวนาต่อไป ฉะนั้นผู้ใดจะเรียกว่าสมาธิภาวนา หรือกรรมฐานหรือจิตภาวนาก็ขอได้โปรดเข้าใจว่าความหมายเหมือนกัน คือมาปฏิบัติธรรม ด้วยการเริ่มต้นที่ทำใจให้สงบพอพื้นจิตสงบละเอียดประณีตมั่นคงก็ใช้พื้นจิตสงบนี้ใคร่ครวญธรรมต่อไป จนกระทั่งเกิดปัญญามองเห็นทุกอย่างตามที่เป็นจริง ฉะนั้นกล่าวโดยสรุป การปฏิบัติธรรมที่สมบูรณ์ คือได้ผลเต็มที่ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำชี้แจงไว้นั้น จะต้องประกอบไปด้วยการปฏิบัติธรรมที่พร้อมทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ที่เราจะได้ยินบางแห่งบอกว่าที่นี่สอนวิปัสสนา ไม่สอนหรอกสมถะ เป็นไปไม่ได้ เพราะก่อนที่จะไปใช้ปัญญาใคร่ครวญสิ่งใด ต้องให้จิตสงบซะก่อนใช่ไหมคะเหมือนอย่างคุณครูอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเวลาจะสอนลูกศิษย์ถ้าลูกศิษย์วุ่นวายซุกซนเดินไปเดินมาคุยกันไม่ยอมนั่งฟังครูครูสอนไม่ได้ต่อให้ครูมีความรู้เท่าไหร่ก็สอนไม่ได้ ครูก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้เด็กสงบซะก่อน สงบนิ่ง มีวินัยพร้อมที่จะรับฟัง เช่นเดียวกันกับเรื่องของจิตถ้าต้องการจะใช้จิตใคร่ครวญธรรมเพื่อให้เกิดปัญญาก็ต้องทำจิตที่วุ่นวายนิ่งไม่ได้นะให้มันนิ่งซะก่อน ด้วยอุบายของสมถภาวนาคือกำหนดจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนกระทั่งจิตสงบหยุดดิ้นทีแรกมันจะดิ้นนะคะมันดิ้นมากเลยแต่เสร็จแล้วมันก็จะหยุดดิ้นมันจะนิ่งเฉยเพราะมันดิ้นซะจนเหนื่อยมันก็ไม่หลุด เพราะฉะนั้นมันก็เกิดกำลังที่จะอยู่กับความสงบต่อไป